สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัว อุบลราชธานีครับวันนี้วัน รวมญาติมาทำบุญครบ100 วันแล้วก็บรรจุอัฐิ ของคุณแม่นะครับที่ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ตอนเช้าก็มาทำบุญเลี้ยงพระเช้านะครับ ก็เสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับ ที่วัดพระธาตุ หนองบัวครับตอนนี้ก็ จะมาทำพิธี บรรจุอัฐินะครับซึ่ง ได้ ซื้อ สร้างกำแพงบริจาคกำแพงไปที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ก็ ทางคุณพ่อคุณแม่ก็มาบรรจุที่นี่นะครับ วัดพระธาตุหนองบัว ก็เติบโตมาที่วัดที่นี่นะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ตั้งแต่ยังไม่มีพระธาตุจนมีพระธาตุขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นวันรวมญาติพี่น้อง มาทำบุญ บรรจุอัฐิให้กับคุณแม่นะครับ อันนี้เป็น
ยันหูนี่แม่
พระธาตุครับ
ยินบ่
ใส่กระดูก ของคุณแม่นะครับ
เอาหูนี่เอาหูนี่ไว้
บรรจุอยู่ในนี้เรียบร้อย
ยันสายออกไปนอกนี่เข้ามา ยกเอาบ่ยกเอาเลยวะนี่ยกหูนี่หน่อยเลยวะ
คุณแม่ครับ
ที่บ้านเดีย ว่าไง
ตอนสร้างยัง
ยันหูหน่อยยกหูใหญ่วะ
นะกระยัดหูหน่อยยกหูใหญ่ตัวครับ
ยันเข้าไป ยกเอา
นี่ครับ เนี่ยเป็นคุณพ่อนะครับ
มันบ่ไปจะบ่เลย
ขันเตี้ย ขันเตี้ยพอถึงเอาเก้าอี้ที่ละครับ
คุณพ่อกับคุณ พ่อ
ยกเอา
เมื่อปี55นะครับ อันนี้ก็แม่ปี63
ผมบ่
เนี่ยเอามาค้างพี่ ใช่นี่เอามาใส่หูพี่พี่สีใหญ่กว่านี่
หูนี่เลย
สมัยก่อนนี่กำแพงวัดยังไม่สวยงามขนาดนี้นะครับตอนนี้ต่อมาก็มีการรื้อถอนแล้วก็สร้างใหม่นะครับ กำแพงช่องละ 20,000 กว่าบาทครับสมัยนั้น ที่ทำกำแพงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันรวมญาติ นะครับมาบรรจุอัฐิของคุณแม่นะครับ ครบ100 วันทำบุญครบ100 วันนะครับ นี่ก็เป็นวันรวมญาติ ที่มาทำพิธีบรรจุอัฐิของคุณแม่กับ นะครับ ครบ100 วันนะครับวันนี้ก็ ที่วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานีนะครับ พระท่านก็มาแล้วนะครับ ทำพิธี บรรจุอัฐินะครับ เจ้ากับลูกที่ละ วันนี้ลูกหลานก็ ปักธูปจุดธูปเทียนบูชาครับ ก่อนที่ทำพิธี เอาเลย บาทเลย
บ่เขาเรียกกล่องนั่นบ่มา
บ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยสัมปโยตปัจจโย วิปโยตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย มาริโสจามาริสเร อาเทวหังมาริสามินาทิเมตสังสโย น้ำขวดน้ำเด้อ
เอ้า
ตังน้ำผูเราไปวาสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จาโตปาตาราโสยะธามณิโชติราโสยะธา ติโย วิวาจันโนสัมปโรโค เวนัสนุมาเตภวัตวันตาร
เสร็จพิธีเรียบร้อยครับ
แต่เบิร์นเนี่ยแถว
<laughs> พิธีทางศาสนาก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ สุดท้ายแล้วครับบรรจุอัฐิของคุณแม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ของคุณพ่อนะครับ อันนี้คุณแม่เสร็จ บรรจุเรียบร้อยครับ เสร็จพิธีครับ การบรรจุอัฐิก็จะพาชมวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ซึ่ง ผมเกิดและโตอยู่แถวบริเวณแถวนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กก็ยังไม่มีพระธาตุ จนมีพระธาตุวัดหนองบัวขึ้นมานะครับ แต่ก่อนเป็นป่านะครับ ตอนนี้พายุเข้าครับวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ วันนี้พายุกำลังเข้ามา อันนี้เป็นบริเวณพระธาตุหนองบัวนะครับ สวยงามครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุบลราชธานีนะครับ ช่วงหน้าเทศกาลวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผู้คนมา สักการะบูชาพระธาตุ สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้มีพระยานาค นะครับ นี่ครับพระยานาค เป็นจุดสนใจของประชาชนที่มา เยี่ยมชมวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ก็มาเยี่ยมมาชมนะครับวัดพระธาตุหนองบัว ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ มีจุด ให้นั่งถ่ายรูปนะครับ ถึงแล้วนะจ๊ะวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ตอนนี้มันจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า พายุเข้า สมัยก่อนก็เป็นเด็ก เกิดและโตอยู่แถวนี้นะครับวัดพระธาตุหนองบัวนะครับแต่ก่อนเป็นป่านะครับ ยังไม่มีพระธาตุจนสร้างพระธาตุองค์เล็กแล้วก็มีองค์ใหญ่ครอบอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีพญานาคขึ้นมาอีกนะครับ ก็ ความเจริญก็เข้ามานะครับเมื่อก่อนเป็นป่านะครับ นี่ก็มาวัน มาทำพิธีบรรจุอัฐิของคุณแม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ วัดพระธาตุหนองบัว สวัสดีครับ